รายการวันที่ สิบเก้า มกรานะคะ ได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัทกานาไทยจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เล่มที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใบส่งของ ใบกำกับภาษี เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง ค่ะ เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ เราจะมาทำการบันทึกรายการกันนะคะ เข้าที่ระบบเจ้าหนี้ค่ะ และวิเคราะห์หนี้ กด Workflow ค่ะ เราจะมาทำการใบรับวางบิลค่ะ พี แอล เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดโอเคค่ะ มันยังไม่มีรายการใบรับวางบิลนะคะ เรากด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่ให้เครื่องรันเองนะคะ เราจะใส่เลขที่อ้างอิงค่ะ เลขที่อ้างอิง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ค่ะ วันที่นะคะ ตามโจทย์ค่ะ เป็น สิบเก้า มกราค่ะ ห้าแปด นะคะ ผู้ขายรหัสใส่จุด Enter ค่ะ จากบริษัทกานาไทยจำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ วันนัดชำระเป็นวันนี้นะคะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ระบุว่าเป็นวันอื่น เราก็ใช้เป็นวันนี้นะคะ ต่อมาเลขที่อ้างอิงนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นเลขที่อ้างอิงอะไรนะคะ เราก็ใส่จุด enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงที่ค้างชำระอยู่นะคะ มีแค่ใบเดียวนะคะ ศูนย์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 หนึ่ง วันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง ห้าแปด นะคะ ที่เราค้างชำระเขาไว้ กดเลือกได้เลยค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ No ค่ะ Exit ออกค่ะ Yes นี่ค่ะ มันจะขึ้นมาให้แล้วนะคะ วันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง ห้าแปด ค่ะ กด Exit ออกค่ะ Cancel ค่ะ